จึงปรึกษากันว่าถ้ากระนั้นเราจะอยู่สู้รบกับกองทัพพระเจ้าราชาธิราชที่มีกำลังมากนักมิได้ ถ้าพระเจ้าราชาธิราชยกมาย่ำยีเมืองเรา แลไพร่พลทหารของเราก็น้อยกว่า เห็นทีเราจะสู้รบไม่ได้ เราจะต้องเร่งความคิดเพื่อจะหนี เราต้องเร่งคิดอ่านการหนีเสียเถิด ฝ่ายสมิงพัตบะกับสมิงอายพระพูน แลอุเลวก็ได้ขนข้าวขนของเสบียงอาหารลงเรือบรรทุกรบลำใหญ่ทั้งผู้คนบ่าวไพร่ แต่แม่อายพระโพภรรยาไม่ยอมไปด้วย จึงขอสู้ตายในเมือง สมิงพัตบะกับสมิงอายพระพูนและอุเลวนั้นก็รีบเดินทางหนีไปทางเมืองแขก ฝ่ายชาวเมืองเมาะตะมะก็ได้หนีเข้าไปสู่กองทัพของพระเจ้าราชาธิราชเป็นอันมาก พระเจ้าราชาธิราชก็ทรงทราบว่าสมิงพัตบะได้หนีออกไปจากเมืองแล้ว พระองค์ก็ทรงรีบดำเนินยกกองทัพไปยังเมาะตะมะ กองทัพของอมาตย์ทินมณีกรอด และสมิงสามพลัด เป็ดไข หะนาราย สลายสงครามห้าทัพนั้นก็ยกลงมาบรรจบกับพระเจ้าราชาธิราชณที่เมืองเมาะตะมะ อมาตย์ทินมณีกรอดกับสมิงสามพัดจึงเข้ากราบทูลกับพระเจ้าสมเด็จราชาธิราชมีเนื้อความเล่าเรื่องตามทุกประการ ครั้นพระเจ้าราชาธิราชได้ฟังสมิงสามพัดและอมาตย์ทินมณีกรอดที่สามารถคิดเอาชัย ที่สามารถคิดการรบการสงครามจนเอาชัยชนะมาจนได้ พระองค์ก็ทรงมีพระทัยดียิ่งนัก แต่ก็ทรงโกรธสลายสงครามเป็ดไขและหนารายผู้แตกทัพนั้น เพราะไม่มีการระมัดระวังข้าศึกจึงทำให้แตกพ่ายทำให้เสียเกียรติ จึงสั่งลงโทษนายทัพทั้งสามถึงแก่ชีวิต ฝ่ายสมิงสามพรัตอามาตย์ทินมณีกรอดกราบทูลว่านายทัพทั้งสามนี้แตกทัพนั้นมีโทษถึงชีวิตก็จริง แต่ข้าพเจ้าขอพระราชทานโทษให้แก่นายทัพสามทัพในครั้งนี้เถิด เพื่อให้ นายทัพทั้งสามได้ตอบสนองพระเดชพระคุณ ของพระเจ้าราชาธิราชเป็นต่อไป ซึ่งนายสามทัพนี้จะกระทำโดยประมาท ก็หามิได้ เพราะการเร่งเดินทางรบไปอย่างรวดเร็วมิได้พักผ่อนทหาร กองทัพทหารก็มีเหนื่อยล้าบ้าง ครั้นก็อิดโรยลงไปบ้าง ข้าศึกจึงฉวยโอกาสโจมตีตอนเราเหน็ดเหนื่อย อุปมาดังคนอดข้าวอดน้ำ3 วัน จะมีแรงไปสู้กับคนที่กินข้าวกินน้ำ3 วันก็ยอมสู้ไม่ได้ พระเจ้าราชาธิราชพอได้ยินดังนั้นก็เห็นชอบ จึงพระราชทานยกโทษให้แก่นายทัพทั้งสาม และมีพระกรุณาธิคุณโปรดแต่งตั้งให้สมิงสามพัดเป็นสมิง พัชยะ พระราชทานเครื่องยศ เงินทอง เสื้อผ้าและบำเหน็จรางวัลอันแก่สมควร พระเจ้าราชาธิราชจึงสั่งตัดให้คุมตัวของแม่อายพระโพภรรยาของพระตบะออกมา แล้วทรงซักถามว่าข้าวของเงินทองไปไหนเสีย แม่อายพระโพก็จึงกราบทูลว่าเงินทองเหล่านั้นสมิงพระตบะได้นำไปสร้างพระพุทธรูปเพื่อเป็นกุศลเรียบร้อยหมดแล้ว ฝ่ายพระเจ้าราชาธิราชก็จึงตรัสตวาดออกไปว่าเงินทองของสมิงพระตบะ เอาไปทำพระติมากรเป็นกุศลเสียแล้วจริงหรือ แต่เงินทองของพระราชบิดากูที่เป็นอันมาก สมิงพระตบะเก็บริบไว้ไหนเจ้าจงเล่ามาเสียเถิดฝ่ายแม่อายพระโพคันพระเจ้าราชาธิราชตัดซักถามดังนั้นก็เกรงกลัวต่อพระราชอาญายิ่งนักจึงกราบทูลไปว่า แต่ก็ยังไม่กล้ากราบทูลใดๆสมเด็จพระเจ้าราชาธิราชเห็นดังนั้นก็ทรงโกรธเป็นอันมากและทรงตรัสถามออกมาว่า จึงสั่งตัดให้นำเจ้าเสริญเชื้อพระวงศ์ผู้หนึ่ง มาให้แม่อาย พระโล ออกมาซักถาม สืบเงินทอง ของพระราชบิดาให้สิ้นเชิง เจ้าเสริญก็รับพระราชโองการแล้วก็ถวายบังคมลาเอาตัว แม่อายพระโลออกมาซักถาม แล้วก็เร่งถามว่า ของหลวง ไปไหน และก็เร่งเอาเงินทองของหลวงเอามาถวายให้กับพระเจ้าราชาธิราช พระเจ้าราชาธิราชจึงตรัสชมเชยและโปรดให้พระยาพระตะเบิดไปกินเมืองวาน นายทัพทั้งหลายทั้งปวง ที่มีความชอบในสงครามนั้น ก็ทรงพระกรุณาให้เป็นผู้รั้งเมืองตามสมควร ขณะนั้นยีกำกองเจ้าเมืองทละ ตั้งแข็งเมือง อยู่มิได้นอบน้อมต่อพระเจ้าราชาธิราช ครั้นพระเจ้าราชาธิราชจัดแจงเมืองมอตมะ ให้เรียบร้อยเป็นที่สิ้นแล้ว ก็ยกพยุหยาตรา กลับมาที่กรุงหงสาวดี ขณะนั้นพระเจ้าราชาธิราช ได้เมืองหงสาวดีที่รุกศักราช 750 ปี ครั้นพระเจ้า ราชาธิราชได้ดำเนินกองทัพมาถึงเมืองตึกค้า ซึ่งเป็นเมืองขึ้นแก่กรุงหงสาวดีแต่การก่อน แต่ยังว่างเจ้าเมืองอยู่ สมเด็จพระเจ้าราชาธิราชก็ทรงหยุดประทับณที่พัก พระเจ้าราชาธิราชก็ทรงดำริคิดว่าทหารที่ได้ชัยสงครามเราก็พูนบำเหน็จไปเรียบร้อยหมดแล้ว ครั้นก็เหลือแต่มะสลุมผู้เป็นทหารฝีมือดี ซึ่งได้องอาจไปตัดหัวของเจ้ามะการได้ดังใจ ซึ่งก็มีความชอบอยู่นั้น หาไม่ยังพูนบำเหน็จรางวัลใดๆ ครั้นจะให้ ตัวมาพูนบำเหน็จก็ดูไม่ควร เพราะเจ้ามะสลุมออกไปตัดหัวเจ้ามะการโดยไม่ได้อาสาหรือปรึกษาเราก่อน เป็นคนที่ มีความเบาอยู่น้อยหนึ่ง ทำให้เสียขบวนราชประเพณี เป็นคุณเป็นโทษจึงเจ้ากัน เราจะพูนบำเหน็จรางวัลให้แก่มัสลุม โดยไม่ให้รู้ตัวบ้าง ครั้นพระเจ้าราชาธิราชได้ดำริคิดได้ดังนั้น ก็ทรงสั่งให้ปลูกตำหนักใหญ่หลังหนึ่ง ประกอบด้วยเตียงตั่งที่นั่ง เครื่องราชต่างๆ เต็มไปด้วย ธูปเทียน เจียดทอง พานทอง น้ำเต้าทอง ดาบฝักทอง ครบเครื่องยศสำหรับ ผู้รักษาเมือง และมีนางสนมมาคอยบำเรออยู่ แล้วพระเจ้าราชาธิราชก็ได้พระราชทานนางห้าม รูปงามผู้หนึ่งชื่อนางเกศลา เป็นบุตรีของผู้มีตระกูลที่อยู่รักษาเมือง ให้เข้ามารักษา เขียนอักษรเป็นสำเนาความ แล้วจึงสั่งตรัสให้สมิงพัชชะ ว่าเราไปแล้วให้สมิงพัชชะ นำตัวของมัสลุมมากินเลี้ยงแล้วชักชวนให้สมิงมัสลุมกินเหล้าจนเมาไม้หนัก ถ้าเห็นสมิงมัสลุมเมาไม้สมปดีเมื่อไหร่ก็ให้นำคนไปยกไปนอนบนเตียงตำหนักนั้นและพระราชทานของสิ่งนั้นให้มัสลุมเป็นคนดูแลเมือง ฝ่ายสมิงพัชชะ ก็ได้รับราชโองการด้วยเกล้า ครั้นสมเด็จพระเจ้าราชาธิราชสั่งเสร็จแล้วก็เคลื่อนทัพกลับไปที่กรุงหงสาวดี สมิงพัชชะ ก็สั่งให้คนเตรียมเครื่องเลี้ยงอย่างดีให้กับมัสลุม มัสลุมก็จึงคำนับสมิงพัชชะตามขนบธรรมเนียม สมิงพัชชะก็รับคำนับและพูดจาปราศัย กินเลี้ยงกัน จนมีความสุขเป็นยิ่ง มัสลุม เสพสุรายังไม่เมามากนัก จึงพูดถ่อมตัวอันฝีมือว่า แลสติปัญญาของข้าพเจ้านั้นก็ประมาณน้อยนิด จะเอกอักอย่างกับ จัดว่ามีบุญที่สามารถไปตัด หัวมะการได้ก็ด้วยบุญบารมีของพระเจ้าอยู่หัวผู้ปกครองแผ่นดิน ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวนั้น ไม่ได้พระราชทานภูมิบำเหน็จให้เรา ก็รู้เพราะว่าเราได้ออกไปตัดหัวของมัสลุม ด้วยเหตุไม่สมควรเพราะเราไม่ได้แจ้ง ท่านพระเจ้าราชาธิราชก่อน แต่เราก็ไม่ได้มีความขุ่นเคืองประการใด เรายังรักพระเจ้าราชาธิราชยิ่งนัก